ฟ้าผ่า ฟ้าแลบ และฟ้าร้อง เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดจากการถ่ายเทประจุไฟฟ้าจำนวนมาก ระหว่างวัตถุที่มีประจุไฟฟ้า ซึ่งอาจเกิดขึ้นระหว่างพื้นโลกกับก้อนเมฆ หรือระหว่างก้อนเมฆกับพื้นดิน เช่นเดียวกัน เมื่อเอาวัตถุต่างชนิดมาถูกัน จะเกิดอำนาจของไฟฟ้าขึ้นในวัตถุทั้งสองนั้น สถานีกรมอุตุนิยมวิทยาแห่งสหรัฐอเมริกาประมาณไว้ว่า ในระยะเวลา1 ปี ฟ้าแลบทำให้ไนโตรเจนตกลงมายังพื้นดิน 2 กิโลกรัม ต่อพื้นที่ 1 ไร่ เมื่อคิดทั้งโลกจะมีไนโตรเจนตกลงมายังพื้นโลกถึง 770 ล้านตันต่อปี ในระหว่างที่เกิดฟ้าแลบ พลังงานบางส่วนจากฟ้าแลบจะทำให้ไนโตรเจนทำปฏิกิริยาเคมีกับออกซิเจนในอากาศ เกิดเป็นสารประกอบซึ่งละลายในน้ำฝนกลายเป็นกรดดินประสิวตกลงมายังพื้นโลก กรดดินประสิวซึ่งมีประโยชน์ในการเป็นอาหารของพืชเมื่อรวมตัวกับสารอื่น จากปรากฏการณ์นี้ทำให้ได้เกลือไนเตรตซึ่งพืชใช้เป็นอาหาร ดังนั้นถึงคนที่ตกใจง่ายจะไม่ค่อยชอบฟ้าแลบนัก แต่ก็ควรทำใจสักนิดให้ชอบสักหน่อย เพราะมีผลดีต่อชาวนาที่ผลิตพืชผักผลไม้มาให้เรารับประทานอยู่ทุกๆวันนะคะ